Tier List นะครับ ในตำแหน่งกองหน้านะครับ ตั้งแต่ OVR เก้าสิบเจ็ด ไปจนถึง เก้าสิบเก้า นะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวจะบอกนะครับวันนี้ตัวไหนเก่งโหมดไหนนะครับ ตัวไหนควรจะเล่นหน้าคู่ ตัวไหนควรจะเล่นหน้าเดี่ยว แต่วันนี้จะอธิบายให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ร้าน Over Top Up บริการเติมเกมราคาถูก รับเติมเกม FC Mobile มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วกว่า ห้า ปี สามารถเติมได้ สาม ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ เพจ Over Top Up หรือจะแอดไลน์ Over Underscore Top Up อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมาจัด Tier List นะครับ ในตำแหน่งกองหน้านะครับ ตั้งแต่ OVR เก้าสิบเจ็ด ไปจนถึง เก้าสิบเก้า นะครับเพื่อนๆ ก็มีอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าตัวนะครับ บางตัวก็มีหลายร่างนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดกันนะครับ วันนี้สำหรับ สาม tier นะครับ ก็คือ tier โกง เก่งและก็กลางนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวจะบอกนะครับ วันนี้ตัวไหนเก่งโหมดไหนนะครับ ตัวไหนควรจะเล่นหน้าคู่ ตัวไหนควรจะเล่นหน้าเดี่ยว แต่วันนี้จะอธิบายให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ เริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับ ก็คือ Rudi Völler นั่นเองนะครับสำหรับ Rudi Völler ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมมองว่าค่อนข้างเล่นยากนะครับเพื่อนๆ ความเร็วยังไม่เด่นนะครับ ในเรื่องของการเลี้ยงบอลก็ยังไม่เด่น จะเด่นในเรื่องของการทำประตูนะครับ ตัวนี้ก็จะยิงคมนะครับเพื่อนๆ แต่โดยรวมผมมองว่าเล่นยากนะครับในโหมด เอ ทู เอส ส่วนใน Manager เนี่ยพอจะเล่นได้นะครับสำหรับ Rudi Völler ส่วนตัวผมก็ให้กลางนะครับ ตัวที่สองนะครับ มาโกฟานบัตเทนนะครับ ก็สำหรับภาคนี้เนี่ยไม่ค่อยน่าเล่นนะครับเพื่อนๆ โดย skill move เป็น สาม ดาวด้วยนะครับ ในโหมด เอ ทู เอส stamina ก็น้อยนะครับ ก็ Manager ก็ไม่ค่อยแนะนำเหมือนกันนะครับ เพราะว่า stamina น้อย work rate ก็ไม่ค่อยดีนะครับ ผมให้กลางเลย ตัวต่อมานะครับก็คือ Eusebio นั่นเองนะครับสำหรับ ยู ซี ในโหมด เอ ทู เอส เนี่ยผมมองว่าครบนะครับเพื่อนๆ มีทั้งเลี้ยงเร็ว มีทั้งเท้าห้าทับห้านะครับ ส่วนในโหมด Manager ก็ผมมองว่าครบเหมือนกันนะครับ เท้าห้าทับห้านะครับ มียิงไกลด้วย Work Rate ดีนะครับ skill move ดี stamina ดี โดยรวมเนี่ยผมไม่โกงเลยนะครับสำหรับ Eusebio ก็เก่งมากนะครับ ทั้ง เอ ทู เอส และก็ Manager ถ้าใครมีงบ สองร้อย เอ็ม เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ Eusebio เม็ดส้มนะครับเซนสามสิบ เก่งแน่นอนนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือ อาร์แลน นั่นเองสำหรับ อาร์แลน ที วาย ตัวนี้นะครับ ในโหมด Manager ยังคงเล่นได้นะครับเพื่อนๆ อาร์แลน เนี่ย เอ ไอ ค่อนข้างดีเลยนะครับ การยิงไกลถือว่าดีมากนะครับ แม้จะไม่มีพลังแฝงนะครับเพื่อนๆ แต่สำหรับโหมด เอ ทู เอส ผมมองว่าร่างนี้เริ่มเล่นยากนะครับ ด้วย patch ใหม่เนี่ยกองหลังบังคับง่ายขึ้นด้วย แล้วก็ร่างนี้ speed ต้นจะน้อยนะครับ ก็เลยอาจจะผ่านกองหลังยากนิดนึงนะครับ ถ้าจะเล่นจริงๆก็ต้องเล่นหน้าคู่นะครับสำหรับอาร์เลน ก็โดยรวมเนี่ยผมให้กลางนะครับ ต่อมานะครับก็คือโรนัลโด อาร์ ไนน์ นั่นเองนะครับ สำหรับ อาร์ ไนน์ ก็ยังคงเป็นที่สุดของกองหน้านะครับเพื่อนๆ มีเลี้ยงเร็วนะครับ เท้าห้าทับห้านะครับ ได้กด sprint เนี่ยรับรองว่าตามไม่ทันแน่นอนนะครับ และก็เรื่องของการจบสกอร์ก็ยังคงดีเหมือนเดิมนะครับสำหรับ อาร์ ไนน์ ลูกปั่นลูก power shot นะครับทำได้หมดนะครับ อาร์ ไนน์ ครบเครื่องนะครับ ยังคงเป็นตัวที่โกงเหมือนเดิมนะครับ ทั้ง Manager และก็ Head to Head ตัวต่อมานะครับก็คือโดบริกนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ย speed ดีเลยนะครับเพื่อนๆ แต่ก็เสียก็คือ stamina นะครับ แล้วก็ skill move skill move จะเป็น สาม ดาวนะครับ เอ ทู เอส จะเล่นยากนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ส่วน Manager นะครับก็ไม่ได้มีพลังแฝงที่เหมาะสมนะครับ ก็มีแค่โหม่งทรงพลังนะครับสำหรับโดบริกตัวนี้ โดยรวมเนี่ย ยังไม่ค่อยน่าเล่นนะครับ ก็ให้กลาง สาม ตัวนี้ยังน่าเล่นกว่านะครับ ตัวต่อมานะครับโอบาเบยอง ตัวนี้ถือว่า speed ดีเลยนะครับเพื่อนๆ stamina สี่ ดาวนะครับ skill move เป็น สี่ ดาวด้วย และก็อย่างหนึ่งนะครับที่ผมชอบก็คือ work rate เป็นสูงต่ำนะครับสำหรับโอบาเบยอง ผมมองว่า Head to Head เล่นได้เลยนะครับ หน้าเดี่ยวก็เล่นได้นะครับโอบาเบยอง หน้าคู่ก็เล่นได้นะครับ โดยรวมถือว่าเก่งเลยนะครับ Head to Head โอบาเบยอง จังหวะ sprint เนี่ยตามยากเหมือนกันนะครับ ด้วย speed ปลายของเขาค่อนข้างเร็วเลยนะครับ ส่วนในโหมด Manager นะครับ โอบาเบยองก็จะมีปั่นโค้งนะครับ แล้วก็จะมีเหนือชั้น ก็ผมมองว่าเล่นได้เหมือนกันนะครับ โดยรวมผมให้เก่งนะครับสำหรับโอบาเบยอง ตัวต่อมานะครับก็คือแอลิเคนนั่นเอง เป็นแอลิเคนเก้าสิบเจ็ด นะครับร่าง ที เอส ตัวนี้นะครับ skill move ยังคงเป็น สาม ดาวนะครับเพื่อนๆ Work Rate ก็ยังคงเป็นสูงสูงเหมือนเดิมนะครับเอลิเคนก็หน้าเดี่ยวเล่นยากแน่นอนนะครับ Work Rate สูงสูงถ้าจะเล่นก็ต้องเล่นหน้าคู่นะครับเพื่อนๆ แต่ต้องคนที่เล่น skill move สาม ดาวได้นะครับ ผมมองว่าถ้ามีโอกาสได้ปั่นเนี่ย ยิงคมนะครับเอลิเคนในโหมด เอ ทู เอส ถ้าใครที่เล่น สาม ดาวได้เนี่ย ผมมองว่าเล่นได้เลยนะครับ ส่วนในโหมด Manager นะครับ ตัวนี้จะมียิงไกลนะครับ มี Playmaker เท้าห้าทับห้าด้วยนะครับ ผมมองว่าเก่งเลยนะครับ Manager แต่โดยรวมนะครับทั้ง สอง โหมดผมก็ยังให้กลางนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือ Puskás นั่นเองนะครับ ข้อเสียของ Puskás ก็คือ Weak Foot นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ขวา สาม นะครับ เอ ทู เอ เล่นยากแน่นอนนะครับ ถ้า Weak Foot สาม นะครับ ก็คือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจับทางได้แน่นอนนะครับ ว่าต้องปั่นเท้าซ้าย ฉะนั้นไม่น่าเล่นนะครับสำหรับ เอ ทู เอส Puskás ส่วนในโหมด Manager ผมมองว่าเล่นได้นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้มี Playmaker ด้วยนะครับ แล้วก็ เอ ไอ ค่อนข้างดีนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นตัว meta เลยนะครับ สมัยเกมเปิดแรกๆนะครับ นี่คือตัว meta ของโหมด Manager นะครับ ก็โดยรวมผมให้กลางนะครับพุสกัส ตัวต่อมานะครับเดโกมิลิโตนะครับ อดีตกองหน้าอินเตอร์นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆเคยเล่น Play ทู เนี่ยเป็นตัวที่เก่งเลยนะครับ แต่ในฟีฟ่าภาคนี้นะครับ ผมมองว่า speed น้อยไปหน่อยนะครับ แล้วก็ skill move เนี่ยเป็น สาม ดาวด้วยนะครับ เอ ทู เอส ก็จะเล่นยากนิดนึง ข้อดีของมิลิโต้นะครับ ก็คือยิงคมมากนะครับ Manager เล่นได้เลยนะครับเพื่อนๆ จังหวะการจบสกอร์เนี่ยถือว่าดีเลยนะครับ ส่วน เอ ทู เอส ก็จะเล่นยากนิดนึงนะครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็พอจะเล่นได้นะครับ แต่จะต้องเล่นหน้าคู่เหมือนกัน ก็ให้กลางนะครับ ตัวต่อมานะครับดิดิเย่ร็อกบานะครับ ร็อกบาในโหมด Manager คือเก่งมากนะครับเพื่อนๆ เอ ไอ ดี นะครับ จังหวะยิงหน้ากรอบยิงไกลเนี่ยร็อกบาทำได้ดีมากนะครับ ส่วนในโหมด เอ ทู เอส ผมมองว่าเล่นยากนิดนึงนะครับเพื่อนๆ โดย work rate เป็นสูงสูงด้วยนะครับ จะต้องเล่นหน้าคู่นะครับ เล่นหน้าเดี่ยวเนี่ยรับรองว่าร็อกบามายืนกองกลางแน่นอนนะครับ โดยรวมผมก็ยังให้กลางนะครับร็อกบา ยังไม่ถึงขั้นเก่งนะครับ ถ้าเทียบกับโอบาเบยองผมมองว่าโอบาเบยองน่าเล่นกว่านะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือมิโตรวิชนะครับ ตัวนี้เนี่ยภาคที่แล้วผมเคยรีวิวนะครับเพื่อนๆ เป็นตัวที่รูปร่างใหญ่นะครับ แล้วก็หนามากนะครับ เอาไว้เปิดโหม่งนะครับ คือดีมาก แต่สำหรับ patch นี้เนี่ยเปิดโหม่งยังไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆ และ speed เขาค่อนข้างช้านะครับ ก็เล่นยากนะครับในโหมด เอ ทู เอส ส่วน Manager ผมมองว่า stamina สี่ดาวนะครับ ก็เล่นยากเหมือนกัน ถ้ามี tier ต่ำกว่านี้เนี่ยให้ต่ำกว่านี้ได้เลยนะครับมิโตรวิชก็ยังเป็นตัวที่ไม่น่าเล่นนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือควารัสเกเลียนะครับ ในตำแหน่ง เอส ที นะครับเพื่อนๆ ก็ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆเหมือนกันนะครับ ควารัสเกเลียเนี่ยข้อดีก็คือเท้าห้าทับห้านะครับ ข้อเสียในตำแหน่ง เอส ที ก็คือ work rate นั่นเองนะครับ work rate เป็นกลางๆนะครับ และตัวนี้ไม่มีเลี้ยงเร็วด้วยนะครับเพื่อนๆ โดยรวมเนี่ยผมมองว่า เอ ทู เอส พอจะเล่นได้นะครับ ส่วน Manager นะครับก็จะมีพลังแฝงเหนือชั้นนะครับ และเท้าห้าทับห้านะครับน่าจะช่วยได้เยอะ ก็ผมมองว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับสำหรับควารัสเกเลีย ตัวต่อมานะครับก็คือดาวินนุนเยนนั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้ไม่มีพลังแฝงนะครับเพื่อนๆ weak foot เป็น สาม นะครับ ถ้า weak foot สี่เนี่ยผมมองว่าเล่นได้เลยนะครับ โดย speed ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับนุนเยสรูปร่างใหญ่ด้วยนะครับ แต่ weak foot สามนะครับ เอ ทู เอส ยังไงก็เล่นยากนะครับเพื่อนๆ โดนปิดเท้าขวาเนี่ยแทบจะมาจังหวะยิงไม่ได้เลยนะครับ ส่วน Manager ไม่มีพลังแฝงนะครับ ก็ยังคงไม่ค่อยน่าเล่นนะครับสำหรับนูเยส ตัวต่อมานะครับก็คือ ซี อาร์ เซเว่น ทีมชาติโปรตุเกสนั่นเองนะครับ speed ต้องบอกว่าไม่เยอะนะครับเพื่อนๆร่างนี้ ก็ยังไม่ค่อยน่าเล่นนะครับในโหมด เอส ทู เอส แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ แต่ต้องเล่นหน้าคู่นะครับเพื่อนๆ ส่วนในเรื่องของการจบสกอร์เนี่ยโรนัลโดคมอยู่แล้วนะครับ ซ้ายสี่ก็คมนะครับโรนัลโดสามารถปั่นได้เลยนะครับ ส่วน Manager เนี่ยผมมองว่าโรนัลโด เอ ไอ ดีนะครับเพื่อนๆเป็นตัวที่ เอ ไอ ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านนะครับ จะมีจังหวะพลิกบอลนะครับจังหวะจบสกอร์ได้ค่อนข้างดีนะครับโรนัลโด แต่ข้อเสียบางทีก็มีจังหวะเลี้ยงนะครับ มีจังหวะหยุดบอล โดยรวมนะครับ ถ้าเทียบกับราคาด้วย ผมมองว่ายังไม่ค่อยน่าเล่นนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆได้ฟรีมานะครับ ได้ตัวที่ขายไม่ได้ก็ผมมองว่าตีเล่นได้นะครับ เพราะว่า Manager เนี่ยผมให้ค่อนข้างเก่งนะครับ แต่ เอ ทู เอส ผมให้กลางนะครับโรนัลโด ตัวต่อมานะครับก็คือโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับสำหรับเลวานนะครับ ข้อดีอย่างเดียวของเลวานก็คือยิงคมนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าข้อเสียในโหมด เอ ทู เอส ก็คือเป็นตัวที่ช้านะครับ และก็ในเรื่องของความพลิ้วเนี่ยก็ไม่ได้พลิ้วด้วยนะครับเพื่อนๆ ส่วนในโหมด Manager ผมมองว่าเล่นได้นะครับ เลวานเป็นตัวที่จบสกอร์ค่อนข้างดีนะครับ เอ ไอ ค่อนข้างยิงคมเลยนะครับสำหรับเลวาน แต่โดยรวมก็ยังให้กลางนะครับ ตัวต่อมานะครับอเล็กซิสซานเชสนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้รูปร่างเล็กนะครับ แต่ speed เนี่ยต้องบอกว่าน้อยมากนะครับเพื่อนๆ ก็แทบจะไม่น่าเล่นเลยนะครับ ตัวนี้ถ้ามี tier ต่ำกว่ากลางเนี่ย ให้ tier ต่ำกว่ากลางได้เลยนะครับ ก็ไปอยู่พวกเดียวกับมิโตรวิชได้เลยนะครับสำหรับซานเชส ตัวต่อมานะครับก็คือหลุยส์เอร์นันเดสนะครับ ตัวนี้ผมมองว่าน่าเล่นเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้า weak foot เป็น สี่ นะครับ แต่เสียดายมากนะครับ ตัวนี้ weak foot เหลือ สาม นะครับเพื่อนๆ ก็เลยทำให้โหมด เอ ทู เอส เนี่ย ความน่าเล่นน้อยลงไปนะครับ ที่ผมบอกว่าน่าเล่นนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีเลี้ยงเร็วด้วยนะครับ และก็ speed ค่อนข้างดีเลยนะครับเพื่อนๆ stamina ดีนะครับ skill move ดี น่าเสียดายจริงๆนะครับ ติดแค่ weak foot นะครับเพื่อนๆ ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับ แต่แนะนำให้เล่นหน้าคู่นะครับ เพราะว่าถ้าเล่นหน้าเดี่ยวเนี่ยยากแน่นอนนะครับเพื่อนๆ weak foot สาม ส่วนในโหมด Manager ผมมองว่าพอจะเล่นได้นะครับ มีพลังแฝงโหม่งทรงพลังนะครับ และก็มียิงไซก้อยนะครับ ก็โดยรวมผมให้กลางนะครับหลุยส์ เอร์นันเดส ถ้า weak foot เป็น สี่ เนี่ยผมจะให้เก่งนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือแฮร์รี่เคนนะครับร่าง ยู ซี แอล นะครับเพื่อนๆร่างนี้เป็นร่างแรกนะครับที่ skill move เป็น สี่ ดาว เอ ทู เอส ก็เลยน่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับแฮร์รี่เคนเนี่ย work rate สูงสูง เพื่อนๆจะต้องเล่นหน้าคู่นะครับ speed พอจะเล่นได้นะครับ ในเรื่องของการจบสกอร์เนี่ยแฮร์รี่เคนคมมากนะครับเพื่อนๆ power shot หน้ากรอบเนี่ยยังไงก็เข้านะครับ ก็โดยรวมผมมองว่าเล่นได้เลยนะครับ เอ ทู เอส ส่วน Manager เก่งอยู่แล้วนะครับแฮร์รี่เคนโดยรวมผมให้เก่งนะครับแฮร์รี่เคน ยู ซี แอล ตัวต่อมานะครับก็คือ อาร์ เอ็น ที เอส ตัวนี้นะครับ โดยรวมเอาจริงๆก็ไม่ได้ต่างจาก ที วาย มากนักนะครับเพื่อนๆ ในโหมด เอ ทู เอส ก็ยังคงเล่นยากนะครับ ถ้าเล่นหน้าเดียว แต่ถ้าเป็นหน้าคู่เนี่ยเล่นได้นะครับ จังหวะตอก จังหวะ sprint เนี่ยพอจะได้นะครับเพื่อนๆ ส่วนในโหมด Manager เนี่ยอาร์เลนเป็นตัวที่ เอ ไอ ค่อนข้างดีนะครับ ยิงคมนะครับเพื่อนๆ แต่โดยรวมเนี่ยผมยังให้กลางอยู่นะครับสำหรับอาร์เลนตัวนี้ ตัวต่อมานะครับ ซี อาร์ เซเว่น ร่าง เก้าสิบแปด นะครับ สำหรับโรนัลโดร่างนี้นะครับ เพิ่มความเร็วขึ้นมานิดนึงนะครับทำให้น่าเล่นขึ้นมานิดนึงนะครับ ในโหมด เอ ทู เอส นะครับ ถ้าจะเล่นจริงๆต้องเล่นหน้าคู่นะครับเพื่อนๆ ด้วยโรนัลโด speed ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ถ้าเล่นหน้าคู่นะครับ มีช่องนิดเดียวแทงให้โรนัลโดจบสกอร์เนี่ย ผมมองว่าน่าเล่นเหมือนกันนะครับ พอจะเล่นได้เลย ส่วนในโหมด Manager นะครับโรนัลโดเก่งอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ ก็โดยรวมตัวนี้ผมให้เก่งนะครับสำหรับ ซี อาร์ เซเว่น ตัวต่อมานะครับก็คือเลวานดอฟสกี้นะครับร่าง ที เอส สำหรับตัวนี้นะครับ speed ก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่าจุดเด่นจริงๆของเลวานก็คือจบสกอร์นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของการเลี้ยงบอล การไปกับบอลเนี่ยก็ค่อนข้างเล่นยากนิดนึงนะครับในโหมด เอ ทู เอส Manager อย่างที่บอกนะครับจบสกอร์ได้ดี โดยรวมก็ยังให้กลางนะครับ ถ้าเทียบอาร์เล่นกับเลวานนะครับ ผมมองว่าอาร์เล่นน่าเล่นกว่านะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือเอลิเคนนะครับร่าง ที เอส เอาจริงๆก็คือ stat คล้ายกับร่าง ยู ซี แอล เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ตัวนี้ skill move เป็น สี่ ดาวด้วยนะครับ ก็คล้ายๆกันเลยนะครับกับร่าง ยู ซี แอล แต่ถ้าเทียบราคานะครับ ผมมองว่า ยู ซี แอล น่าเล่นกว่านะครับ เพราะว่าถูกกว่า ตัวต่อมานะครับก็คือลาตาโรมาติเนสนะครับ ก็ตัวนี้ตัวเล็กนะครับ แต่ตัวมันค่อนข้างพลิ้วนะครับเพื่อนๆ หน้าเดี่ยวจะเล่นยากนะครับ หน้าคู่ผมมองว่าพอจะเล่นได้นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างยิงคมเลยนะครับ ส่วนในโหมด Manager นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นตัวเล็ก แล้วก็ Weak Foot เป็น สี่ นะครับ ก็จะเล่นยากนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ก็ให้กลางนะครับสำหรับมาร์ติเนส ตัวต่อมานะครับก็คือเคนนี่ดักลิสนะครับสำหรับดักลิสเนี่ยผมมองว่าน่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเป็นกองหน้าที่ห้าทับห้านะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตัวมันมีความพลิ้วนะครับ เอส ทู เอส หน้าคู่เล่นได้เลยครับเพื่อนๆ จังหวะจบสกอร์นะครับ power shot หน้ากรอบ เหลี่ยมมุมนิดเดียวนะครับ ก็สามารถปั่นได้เหมือนกันนะครับ ด้วยความที่เป็นเท้าห้าทับห้า ส่วนในโหมด Manager ตัวนี้เก่งนะครับเพื่อนๆ มียิงไกลด้วยนะครับ ก็ผมให้เก่งเลยนะครับสำหรับเคนนี่ดักลิส ตัวต่อมานะครับก็คือลาอูนั่นเองนะครับ ก็ เอ ทู เอส จะต้องเล่นหน้าคู่นะครับ ถามว่าเล่นได้ไหมพอจะเล่นได้นะครับเพื่อนๆ ด้วยตัวมันค่อนข้างมีความเร็วนะครับ แต่ความเร็วก็ไม่ได้เร็วเยอะนะครับ ส่วนในโหมด Manager ผมมองว่าราอูเป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่ เอ ไอ ค่อนข้างดี การจบสกอร์ถือว่าดีเลยนะครับเท้าซ้ายเนี่ยยิงไกลได้ดีเลยนะครับ แต่โดยรวมผมยังให้กลางนะครับเพื่อนๆ ถ้าเทียบกับดักลิสเนี่ยผมมองว่าดักลิสยังน่าเล่นกว่านะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือแอริเคนนั่นเอง ส่วนตัวผมมองว่าเล่นยากนะครับเอริเคนร่างนี้ ด้วย skill move เป็น สาม ดาวนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้เป็น สี่ ดาวเหมือนร่าง ยู ซี แอล หรือว่าร่าง ที เอส นะครับ แล้วก็ speed ค่อนข้างน้อยนะครับ เอ ทู เอ เล่นยากแน่นอนนะครับ work rate สูงๆด้วย ส่วน Manager นะครับพอจะเล่นได้อยู่แล้วนะครับ ด้วยพลังแฝงของเอริเคน แต่โดยรวมก็ให้กลางนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือลูกากูนั่นเองนะครับปิตู้ของเรานะครับ speed โอเคเลยนะครับเพื่อนๆ แต่ด้วย skill move สาม ดาวนะครับ เอ ทู เอ อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าสายเปิดโหม่งเล่นหน้าคู่ แผน สี่ สอง สี่ เนี่ย พอจะเล่นได้นะครับ ส่วนในโหมด Manager นะครับ ก็ยังไม่มีพลังแฝงที่เด่นอะไรมากนะครับ ก็ให้กลางนะครับสำหรับพี่ตู้ ตัวต่อมานะครับคาร์ลอสเตเบสนะครับ สำหรับเตเบส เอ ทู เอ เล่นยากนะครับเพื่อนๆด้วย weak foot เป็น สาม นั่นเองนะครับ ส่วนบน Manager ผมมองว่าเล่นได้นะครับ ตัวนี้มีพลังแฝงยิงไกลด้วยนะครับ และในเรื่องของการจบสกอร์เนี่ย ตัวนี้คมอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ แต่โดยรวมผมให้กลางนะครับ Manager เนี่ยค่อนข้างเก่งนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือฟอร์นันโด ตอเรสนั่นเองนะครับ เป็นตัวที่หลายคนรอคอยนะครับเพื่อนๆ ก็ตัวนี้ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ เพราะว่า ยังมี skill เลี้ยงเร็วติดมานั่นเองนะครับเพื่อนๆ บางตัวเนี่ยเอา skill เลี้ยงเร็วออกนะครับทำให้ตัวมัน drop ลงไปเยอะเลยนะครับ ส่วนตอเรสยังมีเลี้ยงเร็วอยู่นะครับเพื่อนๆ ยังคงเป็นตัวที่น่าเล่นนะครับในโหมด เอ ทู เอส ผมมองว่าจังหวะกระชากนะครับ จังหวะ sprint ยังไงก็ตามตอเรสไม่ทันนะครับเพื่อนๆ เท้าขวานะครับยิงปั่นโค้งคมมากนะครับตอเรส ส่วน weak foot นะครับก็น่าจะเป็นปัญหาของตอเรสนั่นเองนะครับ weak foot เท้าซ้ายสี่เนี่ยคาดหวังไม่ค่อยได้นะครับสำหรับตอเรส ถ้าเทียบกับโรนัลโดผมมองว่าซ้ายโรนัลโดดีกว่านะครับ แต่โดยรวม เอ ทู เอส ก็ยังคงเป็นตัวที่เก่งมากตัวหนึ่งนะครับตอเรสก็เล่นได้ทั้งหน้าคู่และก็หน้าเดี่ยวนะครับ ส่วนในโหมด Manager นะครับตอเรสแม้จะไม่มีพลังแฝงอะไรเยอะนะครับ มีแค่ยิงปั่นโค้งกับเลี้ยงเร็วแต่ Manager เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวที่ เอ ไอ ค่อนข้างดีนะครับ จังหวะหาช่องนะครับ จังหวะจบสกอร์ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับตอเรส ก็ผมให้เก่งเลยนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือดาวิดเตเซเก้นั่นเองนะครับ เตเซเก้นะครับใน patch นี้ ก็พอจะโหม่งได้บ้างนะครับเพื่อนๆ โดยปกติตัวนี้ก็ต้องเป็นตัวเปิดโหม่งอยู่แล้วนะครับ รูปร่างใหญ่นะครับ แต่ไม่ค่อยพลิ้วมาก ส่วนการจบสกอร์ก็พอได้นะครับเพื่อนๆ โดยรวมผมมองว่าเล่นได้นะครับ กลางๆทั้งสองโหมดเลย ตัวต่อมานะครับวินิซิอุสนะครับในร่าง เอส ที ตัวนี้ work rate สูงสูงนะครับ แน่นอน เอส ที work rate สูงสูงเนี่ยจะเล่นยากนะครับเพื่อนๆ ต้องเล่นหน้าคู่เท่านั้นนะครับ ตัวนี้เล่นหน้าเดี่ยวไม่ไหวนะครับ และที่สำคัญไม่มีเลี้ยงเร็วด้วยนะครับเพื่อนๆ เพราะผมมองว่า เอ ทู เอส พอจะเล่นได้นะครับ แต่ต้องเล่นหน้าคู่ ส่วน Manager เนี่ย วินิซิอุสเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ เอ ไอ ค่อนข้างดี การยืนตำแหน่งนะครับ การจบสกอร์ถือว่าดีเลยนะครับ ค่อนไปทางเก่งเลยนะครับสำหรับวินิซิอุสในโหมด Manager โดยรวมนะครับ ผมให้เพราะว่าโหมด Manager นะครับสำหรับวินิซิอุสก็ผมไม่เก่งนะครับ แต่ถ้าเทียบกับตอเรสนะครับ ผมมองว่าตอเรสน่าเล่นกว่านะครับเพื่อนๆ ตัวต่อมานะครับลาตาโรมาร์ติเนสตัวนี้นะครับ ตัว OVR เก้าสิบเก้า นะครับเพื่อนๆ ก็ค่อนข้างผิดหวังนะครับ OVR เยอะ แต่ว่าเล่นยากนะครับเพื่อนๆตัวมันเล็กนะครับ และก็ความเร็วก็ไม่ได้เยอะนะครับ ข้อดีอย่างเดียวก็คือเป็นตัวที่ยิงคมนะครับเพื่อนๆ ก็ Manager เล่นได้นะครับ แต่ว่า เอ ทู เอส เล่นยากนิดนึงนะครับ ถ้าจะเล่นก็ต้องเล่นหน้าคู่นะครับสำหรับมาร์ติเนส ก็ให้กลางนะครับ ตัวต่อมานะครับ ซี อาร์ เซเว่น นะครับร่าง เก้าสิบเก้า นะครับ ก็ตัวนี้เพิ่ม speed มานะครับเพื่อนๆ เพิ่มค่าพลังต่างๆ ก็ทำให้น่าเล่นกว่าตัว เก้าสิบแปด นิดนึงนะครับ แต่ด้วยปัจจุบันนะครับกองหลังในโหมด เอ ทู เอส เนี่ยบังคับง่ายขึ้นนะครับเพื่อนๆ ก็เลยทำให้โรนัลโดนะครับอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ด้วยความเร็วที่ไม่เยอะนะครับ และก็จะต้องเล่นหน้าคู่นะครับ ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับโรนัลโดเนี่ยยืนตำแหน่งดีอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ work rate ดีนะครับ ยิงคม เอ ทู เอส ผมมองว่าเก่งนะครับ แต่ถ้าเป็น Manager เนี่ยโรนัลโดผมไม่โกงเลยนะครับ ด้วย เอ ไอ การจบสกอร์นั่นเองนะครับ ยิงคมมากนะครับเพื่อนๆ มีจังหวะเนี่ยรับรองว่าเป็นประตูแน่นอนนะครับโรนัลโดตัวนี้ เอ ทู เอส ยังไม่ถึงขั้นโกงนะครับ ก็ผมไม่เก่งแล้วกันนะครับโรนัลโด ในส่วนของฮาแลนด์นะครับ ผมมองว่าตัวนี้โคตรเก่งนะครับเพื่อนๆในโหมด Manager คือผมเล่นมาเนี่ยฮาแลนด์เก่งมากนะครับ Manager การจ่ายบอลเนี่ยเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลเนี่ย นัดหนึ่งเนี่ยไม่เกินสองครั้งนะครับฮาแลนด์จ่ายบอลเสีย โคตรดีครับเพื่อนๆ การจบสกอร์ในโหมด Manager เนี่ยคือดีมากนะครับ ส่วน เอ ทู เอส ผมมองว่าเล่นได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ speed หนึ่งร้อย นะครับ speed ปลายค่อนข้างดีเลย จังหวะ sprint หนีจังหวะตอกหนีเนี่ยเล่นได้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ผมให้แค่เก่งนะครับฮาแลนด์แต่ Manager นะครับก็คือโกงเลย ตัวต่อมานะครับแกนมูลเลอร์นะครับในโหมด เอ ทู เอส ก็เป็นตัวกลางๆนะครับเพื่อนๆจะต้องเล่นหน้าคู่นะครับ การจบสกอร์ถือว่าดีนะครับ ยิงคม ส่วนตัวผมเนี่ยจะเซอร์ไพรส์ในโหมด Manager มากกว่านะครับ เพราะว่า Manager ตัวนี้เนี่ยเก่งเลยนะครับเพื่อนๆ ก็คือเป็นตัวที่ยิงคมนะครับ แล้วก็ยืนตำแหน่งได้ดีเลย ถ้าเป็น Manager เนี่ยผมไม่เก่งนะครับ แต่ เอ ทู เอส ผมไม่กลาง ฉะนั้นถ้าโดยรวมแล้ว ผมมองว่ายังสู้ฮาแลนด์ไม่ได้นะครับ ก็ผมขออนุญาตให้กลางนะครับมุลเลอร์ แต่ถ้าเพื่อนๆเน้น Manager เนี่ย ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ ได้ OVR ด้วยนะครับ และก็ราคาไม่ได้แรงมาก ตัวต่อมานะครับก็คือนักเตะเทวดาของเรานั่นเองนะครับโยอันคลับนะครับ ตัวนี้คือต้องบอกว่าโคตรเก่งนะครับเพื่อนๆ เทรนสามสิบนะครับ ที่ผมเล่นอยู่ในสุดมากนะครับเพื่อนๆ ทั้ง เอ ทู เอส ทั้ง Manager นะครับทำได้ทุกอย่างนะครับสำหรับโยอันคลับ เอาไปเลยครับ โคตรโกง และก็ตัวสุดท้ายนะครับเป็นลิโอเนลเมสซี่นะครับ ในร่างของทีมชาตินั่นเอง ก็ OVR เก้าสิบเก้า ในตำแหน่ง เอช ที นะครับ เอ ทู เอส เล่นหน้าคู่เล่นได้นะครับ เก่งเลย จังหวะนิดเดียวสามารถปั่นได้เลย ส่วน Manager นี่คือตัวโกงของบท Manager สำหรับ patch นี้นะครับเพื่อนๆ ผมโดนเมสซี่ยิงบ่อยมากนะครับสำหรับ patch นี้ โดนบ่อยจริงๆนะครับเมสซี่ในโหมด Manager patch นี้คือโคตรเก่งครับเพื่อนๆ ก็โดยรวมเนี่ยผมไม่เก่งนะครับ ด้วยโหมด เอ ทู เอส นะครับที่เล่นยากนิดนึงตัวเล็กด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ tier list กองหน้านะครับ OVR เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเก้า นะครับ เพราะ tier โกงเนี่ยผมให้แค่ สาม ตัวเท่านั้นนะครับ งบ สองร้อย นะครับ ไป ยู ซี พี โอ นะครับ งบ สามร้อย ไปโรนัลโด อาร์ ไนน์ นะครับ แล้วก็งบเยอะกว่านั้นไปซื้อ ยู อัน ครับนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ใน tier โกงของผมเนี่ย เท้าจะต้องเป็น ห้าทับห้า เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเท้าห้าทับห้าเนี่ย มันเล่นได้ทั้งหน้าคู่และก็หน้าเดี่ยวนะครับเพื่อนๆ และถ้าให้ดีนะครับ จะต้องมีพลังแฝงเลี้ยงเร็วนะครับ ซึ่ง ยู เจ บี โอ และโดวันเนี่ยมีนะครับเพื่อนๆ ส่วน ยู เอ็น ครับนะครับ ตัวนี้มีความพลิ้วนะครับ ก็เลยไม่จำเป็นต้องมีเลี้ยงเร็วนะครับเพื่อนๆ จังหวะ sprint เนี่ยหายเหมือนกันนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาดู ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ